หนี หนี เปิดถุงก่อน เห็นบ่ครับ เห็นบ่ นี่ ได้มาหนึ่งตัว ปล่อย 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 อื้อหือ กัดซะแน่น โอ้โห นี่ กุ้งกล้ามแดง ตัวใหญ่ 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 ตักก่อน ตักก่อน โอ้โห โอ้โห ตัวใหญ่ นู่นน่ะ ดูกล้ามซะก่อนพี่น้อง อื้อหือ บักเอฟ โอ้ ปล่อยสิ ปล่อย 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 โอ้ย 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 โอ้โห กล้าม ตัวใหญ่มา ตัวใหญ่มา นี่ นี่ น้ำสั่น น้ำสั่น เสร็จ โอ้ย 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 ดูกล้าม โอ้ ยิ่งใหญ่อลังการ เข้าถุงไปสิจ๊ะ ไหม้ไหม ไหม้ไหม รอก่อน ดูวิว ดูวิว
มาแล้ว มาแล้ว
เอ้า
<laughs> ไปไหนมา
ไปตกกั้งมา นี่ไง ไปดูไหม
บ้านไม่เก็บช่วย เฮ้ย บู
ไอ้บู นี่บู ตัวนี้บูบู อันน่ะ
อีกละ ชุดเดิมหรือเปล่าเนี่ย กับครั้งก่อนนะ
คนละชุด
บ้านนี่
เทออกไปให้หมด มีหญ้าด้วย
นี่โบโบ
โบโบเลยโบโบ
เบาๆ เบาๆ อายข้างบ้าน
กัดไม่ปล่อยด้วยตัวนี้ นี่ โอ้โห กล้าม กัดเต็มๆ เลย ดูตัวนี้ ดูตัวนี้
ไหนลองเอามือแหย่ดิ
แหย่ตัวเองสิ นี่ เชฟ เชฟ
อ่ะ เราถ่ายรูปให้
นี่ไง
หายหัวไป ตื่นมาผัวหาย กี่โมงแล้วเนี่ย
พอไปจับกั้ง อลังการงานสร้าง กล้ามใหญ่ กล้ามใหญ่ รอซะไหม
อื้อหือ